วันนี้เราจะได้ไปบุกออฟฟิศของป้ามีเลยนะ
วัตถุโบราณขีปนาวุธการทดลองอันแรกของพวกเรานี่
เฮ้ยอันนี้ถังขยะที่มันเป็นยิงลมใช่ไหม
ใช่ของเล่นเต็มเลยตุ๊กตาเด็กเต็มเลย
ของบ้านนักวิทย์มั้ง
บ้านวิทย์แน่นอน
นี่นะก็คือขีปนาวุธสงกรานต์มันเกิดจากการที่เราเอาอากาศอัดเข้าไปในตัวมันก็จะกักเก็บอากาศไว้อัดไว้แน่นๆพอเราเปิดจุกนี้ออกมาปุ๊บจุ่มน้ำมันก็จะพุ่งออกมาเพราะว่าอากาศมันดันให้น้ำออกไป ไปฮะถ้าอย่างนั้นเราเล่นปิงปองกันต่อปะอันนี้อย่างแรก เห็นนี่ไหมนี่คือปืนของเรามันเอาไว้เชื่อมตรงนี้แล้วก็ใส่ตรง นี้ใช่ไหมอย่ากระบอกยาวจังเลยพี่จื้อ
บรรจุประมาณร้อยนัด
ร้อยนัดปืนลูกปิงปองนี้นะครับเกิดจากการที่เราเอาเครื่องเป่าลมของเราเนี่ยมาติดท่อ พี วี ซี ไว้แล้วเครื่องเป่าลมเนี่ยมันก็มีแรงดันใช่ไหมพอเวลาเราใส่ลูกปิงปองเข้าไปอ่ะแรงมันก็จะดันทางนี้ออกมันก็เลยทำให้ลูกปิงปองมันดันออกไปทางนี้แต่ที่มันดูดลูกปิงปองได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแรงสวนทางกันมันทำให้ทางนี้มันผลักแต่ทางนี้มันดูดอ่า อันนี้ก็คือ
ร้อนนะ
เจ้าถังขยะไล่นกของเรานั่นเองมา
ตอนนี้เรายังไม่มีควันเพราะฉะนั้น
แป้งนะครับเราจะใส่แป้งเข้าไปแล้วก็ยิงใส่ฮาร์ดทุกคน
มันคือโชคชะตา โชคชะตาของผมครับต้องโดนแป้ง
พี่เต็มแรงเลย ทุกคนดูนี่เวลาอากาศเนี่ยมันดันออกมาจากเจ้าตัวถังขยะอันนี้ใช่ไหมเวลาเราเจาะรูปุ๊บเราดึงอันนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นวงแหวนใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดจากรูเนี้ยอากาศมันจะดันตัวออกมาแล้วอากาศรอบๆเนี่ยตรงขอบๆเนี้ยมันก็จะม้วนตัวเข้าไปให้มันเป็นรูปวงแหวน
แล้วจะแบ่งฝั่งกันสองคนแล้วเราก็สู้กัน
ยาวยิงยาวยิงฉุบ
ยาวก็แบบยิงชุบ
ขอขีปนาวุธสงกรานต์ละฮะเอาถังไปเพราะว่าปิงปองมีเหมือนกัน
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
รอเขาเข้ามาใกล้
ชนะ